สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกปุยฝ้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น ตังเหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์2 เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน หรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 30 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆจับปลายเส้นริบบิ้นนะคะ ทั้ง 4 เส้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ 13 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกนะคะ เราแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 เมื่อเส้นที่ 1 เราตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 แล้วดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวา แล้วสอดปลายเกี่ยวเข้าไปตรงเส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะสอดล็อกเหรียญซ้ำอีก1รอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นของทุกมุม เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการกระจายเส้นริบบิ้นออกให้เป็นลักษณะ8เส้น เริ่มต้นการทำนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เส้นที่1ในการทำจะเป็นเส้นด้านบนให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่าง ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะ8เส้นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการทำกลีบในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวา เป็นเส้นด้านล่างค่ะ สังเกตได้ว่าจะเป็นลักษณะริบบิ้นเส้นยาวของทุกมุมนะคะ ในการทำแต่ละรอบ เส้นที่1ค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเส้นที่1นะคะ โค้งปลายเส้นให้ชี้ไปทางซ้ายตามแนวเส้นริบบิ้นค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้น พลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเข้าไปตรงช่องด้านขวาช่องด้านล่างค่ะ สอดจากด้านบนลงมาด้านล่างค่ะ เนี่ยค่ะ สอดจากช่องนี้นะคะ ปลายเส้นก็จะโผล่ด้านตรงแบบนี้ เราดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้ค่ะ และต่อไปเส้นที่2 ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่2 ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวาด้านล่างเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้งปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านซ้าย จับปลายเส้นริบบิ้น พลิกหงายขึ้น จากนั้นก็สอดปลายเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านล่างค่ะ สอดจากด้านบนลงมาด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นก็โผล่ลักษณะมุมตรงแบบนี้ดึงให้กระชับ เราจะทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบทั้ง4มุม ต่อไปค่ะ เส้นที่3หมุนเหรียญไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างฝั่งขวาเหมือนเดิม ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ สอดได้แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในลักษณะเดียวกัน ต่อไปเส้นที่4ค่ะ หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นฝั่งขวาด้านล่างเหมือนเดิม ก็ทำกลีบในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทั้ง4มุม4เส้นแล้วนะคะก็จะได้กลีบดอกตรงกลางในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเริ่มการทำกลีบคู่ในลักษณะเดิมนะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะจะเป็นเส้นฝั่งขวาค่ะจะเป็นเส้นด้านบนเท่านั้นของทุกมุมนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นฝั่งขวาด้านบนตรงนี้นะคะ โค้งเส้นริบบิ้นไปทางด้านซ้ายตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ จากนั้นหันปลายเส้นชี้เข้าหาตัวโดยไม่ต้องบิดนะคะแค่จับปลายเส้นหมุนเข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วก็สอดปลายเข้าไปตรงช่อง ฝั่งขวาเป็นช่องด้านล่างเหมือนเดิมค่ะจะเป็นการสอดแนวเดิมนะคะสอดปลายเส้นเข้ามาให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ สังเกตปลายเส้นในรอบนี้จะโผล่ตรงกลางเส้นริบบิ้นด้านล่างค่ะแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับพร้อมกับใช้มือฝั่งซ้ายนะคะประคองเส้นริบบิ้นตรงมุมนี้นะคะประคองดันขึ้นยกขึ้นแบบนี้ค่ะจากนั้นปลายเส้นเราดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ วิธีการทำในลักษณะนี้จะทำให้มุมเส้นตรงนี้นะคะพอดีกันแล้วก็ได้มุมที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะดึงปลายเส้นให้กระชับ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ค่ะเป็นกลีบคู่นะคะ ต่อไปเส้นที่2ในการทำให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางซ้ายริบบิ้นเส้นที่2นะคะก็จะเป็นเส้นฝั่งขวาด้านบนเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะโค้งไปตามทางแนวของเส้นริบบิ้นจากนั้นปลายเส้นจะชี้ไปทางซ้ายแบบเดิมค่ะ จากนั้นจับปลายเส้นให้ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ โดยไม่ต้องบิดนะคะแค่โค้งปลายเส้นชี้เข้าหาตัวจากนั้นนะคะถอยปลายเส้นสอดเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านล่างเหมือนเดิมค่ะเป็นการสอดเข้าช่องเดิมเหมือนรอบแรกที่เราทำกลีบแรกนะคะ ปลายเส้นก็จะโผล่ตรงกลางในลักษณะนี้ เราก็ดึงปลายเส้นให้กระชับลงมาเลยค่ะแล้วก็ใช้มือซ้ายประคองตรงมุมโค้งตรงกลีบตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะใช้มือดันยกขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้กลีบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะเส้นที่3หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นฝั่งขวาด้านบนเหมือนเดิมค่ะทำแบบเดียวกันเลยค่ะจนกว่าจะครบทั้ง4เส้น สอดได้แล้วนะคะปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับพร้อมกับใช้มือซ้ายประคองเส้นริบบิ้นไว้เหมือนเดิมค่ะ นะคะก็จะได้กลีบในรูปแบบเดียวกัน และสุดท้ายเส้นที่4หมุนเหรียญไปทางซ้ายก่อนค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บปลายเส้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุม เริ่มต้นการทำเส้นที่1จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่าง ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ทุกมุมนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ปาจะทำการตัดปลายเส้นให้เป็นลักษณะมุมแหลมแบบนี้ทั้ง4มุมค่ะ วิธีการตัดนะคะ เพื่อนๆจะตัดแบบไหนก็ได้ตรงนี้ตามสะดวกนะคะ ขั้นตอนต่อไปปาจะพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมแหลมค่ะ เพื่อนๆจะตัดเฉียงมากเฉียงน้อยตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะ จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อตัดปลายเส้นเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเหรียญโปรยทานแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ